มีปัญหากับตี้อีกแล้วใช่ปะ
แกนี่เดาใจฉันเก่งจริงๆเลยนะ อืมฉันจะออกไปช้อปปิ้งกับเพื่อนนะคุณ พวกเราสองคนมีอะไรที่ต้องไปทำกันทั้งคู่ แต่เราไม่ยอมอยู่ด้วยกันเลย
ที่รัก
เขาไม่ได้เรียกเราแบบนี้มานานแล้วอะ แล้วเขาเรียกใคร ฮัลโหลแอม
ว่าไงแกโทรมารอบนี้นี่มีปัญหากับตี้อีกแล้วใช่ปะ
แกนี่เดาใจฉันเก่งจริงๆเลยนะ
แล้วเป็นไงอ่ะรอบนี้
ก็คบกันมาตั้ง7 ปี อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป ฉันไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ไหมอะ เออแกแค่นี้ก่อนนะ
เออ เดี๋ยวผมไปทำงานแล้วนะ
อืม อยู่ด้วยกันมาตั้ง7 ปี จากที่พวกเราคุยกันทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แต่มาตอนนี้เปลี่ยนเป็นไม่พูดอะไรกันเลย
อ้าว นี่คุณจะออกไปข้างนอกเหรอ
อืมฉันจะออกไปช้อปปิ้งกับเพื่อนนะคุณ พวกเราสองคนมีอะไรที่ต้องไปทำกันทั้งคู่ แต่เราไม่ยอมอยู่ด้วยกันเลย อาจจะเพราะว่าเขาเจอคนที่ดีกว่าฉันไปแล้ว พวกเรา
เป็นอะไร
อ๋อ ไม่มีอะไร
คำว่าเลิกกันทำไมมันพูดยากขนาดนี้ ปรากฏว่า7 ปีที่คบกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะปล่อย
หลังจากนั้นมีบางสิ่งที่มันอธิบายไม่ได้ บางอย่างที่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเขา
ครั้งหน้าเนี่ยเรียกผมเลยนะ
และเขาก็มาพอดีแบบนี้ตลอดเลย มันค่อยๆดูเหมือนเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว คุณ วันนี้เราไปกินข้าวด้านนอกกันนะ รีบกลับมานะคะ
เป็นไรเนี่ยที่รัก
ทำไมวางสายเขากระทันหันแบบนั้นน่ะ
พอดีมือถือผมแบตหมด เลยคิดว่าใกล้ถึงบ้านแล้ว เลยไม่ได้เอา power bank ออกมาชาร์จ
อ้าวเหรอ แล้วทำไมฉันได้ยินเสียงรถชน
อ๋อ หน้าปากซอยมีรถชนกัน
เฮ้ยคอยโล่งอกหน่อย
ที่รักเป็นห่วงผมอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ซะหน่อย
ที่รัก ผมรู้นะว่าเรากำลังมีปัญหากัน แต่ตอนนี้ผมกำลังหาวิธีแก้ไขมันอยู่
ก็วันนั้นเธอเรียกใครที่รักไม่รู้ในฝันด้วยอะ
ก็คุณไงที่รัก ผมฝันถึงตอนที่เราคบกัน ที่รักทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมด ตอนนั้นเราสนิทกันมากเลยเนาะ ผมเลยตั้งใจจะทำให้ความสัมพันธ์เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ผมเลยพยายามที่จะทำให้เรากลับมาเป็นเหมือนครั้งแรกที่รู้จักกัน เพิ่งคบกัน ทำไมที่เราทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ ผมทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่า งั้นวันหลังผมจะ
ไม่ พวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนครั้งแรกที่เราคบกันเถอะ